One two three four five one two three four five one two three four five ジャンプして one two three four five one two three four five 恋をしています。
สวัสดีครับ ชื่อโก้นะครับ เกียรติศักดิ์สุพรรณคำ นิสิตคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่ 2 ครับสำหรับวันนี้นะครับโก้ก็จะพาทุกคนนะครับเข้าไปชมนะครับนิทรรศการภาพถ่ายและการประกวดภาพถ่ายนะครับในหัวข้อนี้เลย The Antique Land of Music Photo Exhibition นั่นเองนะครับผม พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วตามโก้เข้ามาเลย
One two three で臆病な気持ち飛び越えて今日はいつもとは違う。
ษาบัณฑิตนะครับคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่2นะครับคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ
ประธานกล่าวเปิดโครงการประกวดภาพถ่ายหัวข้อ Miracle Thailand มหัศจรรย์เมืองไทย และโครงการนิทรรศการภาพถ่าย และกล่าวให้โอวาทกับผู้เข้าร่วมโครงการในลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญค่ะ
นิสิตทุกคน ควรได้สำนึกเสมอว่าการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง จะช่วยให้การพัฒนาตนเอง ได้ดีกว่าภาคทฤษฎีที่เรียนอยู่ในเฉพาะห้องเรียนเท่านั้น การเรียนรู้จริง ต้องอาศัยทักษะ ประสบการณ์ที่หลากหลายมาประกอบกันจึงจะทำให้งานสำเร็จ งานภาพถ่ายเป็นงานที่ ต้องอาศัยทักษะประสบการณ์ความคิดเชิงสร้างสรรค์ และศิลปะมาประกอบเพื่อถ่ายภาพและบูรณาการให้เกิดความสวยงาม ผู้ชม เห็นและมีความสุขใจน่าดูและมีเสน่ห์ในภาพนั้น เป็นอมตะและมีคุณค่ายิ่ง ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการ ประกวดภาพถ่ายภายใต้หัวข้อ Miracle Thailand มหัศจรรย์เมืองไทย และขอให้โครงการนิทรรศการภาพถ่าย
繋いだ手が二人の距離近づけたから離れないように願いを込めて恋に向かってカウントダウン。
ครับตอนนี้นะครับเราก็จะขออนุญาตนะครับสอบ สัมภาษณ์นะครับท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารนะครับท่านดรสุชาติเมืองแก้วนะครับตอนนี้ท่านก็ได้อยู่กับเราแล้วนะครับขออนุญาตครับท่านครับ ขออนุญาตสอบถามนะครับความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับงานนี้นะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อยากจะให้ท่านรองนะครับช่วยฝากข้อคิดนะครับถึงท่านผู้ชมแล้วก็ผู้เข้าร่วมงานทุกคนครับขออนุญาตครับ
ครับ ผมคิดว่าวันนี้งานประกวดภาพถ่าย Miracle Thailand เป็นเรื่องที่ ดีมากนะที่นิสิต ได้ศึกษาวิชา เทคโนโลยีการถ่ายภาพ แล้วก็รวมทั้งระบบ ของการเก็บภาพเนี่ยจะทำให้ ผู้เข้าชมไม่ว่าจะเป็นนิสิตหรือประชาชนทั่วไป บุคคลภายนอกนะได้เข้ามาเห็นแล้วเห็นว่า ภาพแต่ละภาพที่มีการประกวดส่งเข้ามาแข่งขัน รวมทั้งการแสดงของนิสิตที่เรียนวิชานี้นะครับ จะได้มีประสบการณ์เห็นภาพว่าถึงความสวยงามความเป็นธรรมชาติและภาพที่เกิดขึ้นทำให้แรงบันดาลใจในการคิดค้นภาพที่ดีๆมีคุณค่าเข้ามาให้ประชาชนทั่วไปและนิสิตได้เข้าเยี่ยมชม ผมคิดว่า นอกจากการเข้า ดูภาพถ่ายแต่ละภาพซึ่งมีจำนวนมากและผมคิดว่าประมาณสัก 400 ภาพมั้งนะฮะ
ครับประมาณ400บาท
ประมาณ 400 ภาพจะเป็นภาพที่สะท้อนให้ผู้ชมได้เห็นถึงความสวยงาม ความคิดเชิงสร้างสรรค์และการพัฒนาทางด้านศิลปะการถ่ายภาพที่ดีและเป็นต้นแบบในการศึกษาของนิสิตในโอกาสต่อไปด้วยครับ
ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารนะครับที่ท่านได้ให้เกียรตินะครับให้สัมภาษณ์กับเรานะครับขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับที่ ได้จัดนิทรรศการภาพถ่ายนะครับอย่างน่าสนใจนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงที่พวกเราจะได้เรียนรู้ว่าการที่เราถ่ายภาพมาแล้วเนี่ยความชื่นชอบ
ครับความรู้สึกของกิจกรรมของนิสิตวันนี้นะเป็นคนที่สนใจภาพถ่ายนิสิต แต่ที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆที่เผยแพร่ใน Facebook มันอาจจะไม่ทั่วถึง ก็เลยเห็นกิจกรรมที่ท่านอาจารย์ผู้สอนนะท่านอาจารย์รุ่งโรจน์จัด เป็น แสดงผลงานของนิสิตทั้งหมด นะเพื่อไปเห็นศักยภาพของนิสิตสาขาเทคโนโลยี และการศึกษารุ่นเราเขาเรียกคอมพิวเตอร์นะมันได้เห็นชัดขึ้นแล้วก็อยากดูว่าไอ้เทคโนโลยี การถ่ายภาพสมัยใหม่เนี่ยกับสมัยที่อดีตที่ใช้กล้องแบบเขาเรียกอะไร ที่ใช้ฟิล์มนะกับดิจิตอลเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงหรือการจินตนาการภาพเนี่ยมันจะทำได้เหมือนกับตอนใช้ฟิล์มหรือไม่นะแต่ที่ดูเนี่ยก็รู้สึกมันจะสามารถที่มาตกแต่งได้ดีกว่า นะฮะผมยกตัวอย่างภาพเนี่ยมันเทคนิคการถ่ายมันก็จะมีพวกภาพชัดลึกชัดตื้น ภาพ blacklight หรืออะไรต่างๆพวกนี้ภาพย้อนแสงภาพ snapshot ถ่ายตามความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยแต่รู้สึกยุคใหม่เนี่ยมันจะมีไอ้แอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาช่วยตกแต่งนะนั่นคือประเด็นที่ ทำให้เห็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยี นะแล้วก็เห็นความก้าวหน้าของนิสิตที่เรียนไปแล้วสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้ นะสิ่งหนึ่งที่อยากฝากเป็นข้อคิดก็คือว่าทำยังไงเราจะฉายภาพต่อไปให้ ภายนอกคำว่าภายนอกมหาวิทยาลัยเราเขาได้รู้ว่าความสามารถของนิสิตม.นเรศวรเนี่ยในเรื่องการถ่ายภาพก็ดีเรื่องการเทคโนโลยีก็ดีเพราะฉะนั้นเป็นไปได้จะต้องพยายามหาเวที เข้าไปประกวด นะถ้าเราประกวดภายในมันก็จะได้ดูกันภายในเท่านั้นเองแต่จริงๆต้องไปประกวดใน เวทีภายนอกแล้วก็ส่งไปเรื่อยๆดูภาพของนิสิตเทคโนรุ่นพี่เราไงเนี่ยที่ได้รางวัลเนี่ยจริงๆมันก็ถ้าดูผิวเผินก็ยังไม่มีประเด็นอะไรมากแต่เขาก็ได้รางวัลและในภาพที่เสนอเนี่ยผมคิดว่ามีภาพหลายภาพที่น่าสนใจ นะก็อยากให้พยายามสอดแสวงหาเวที ทางคณะสนับสนุนนะฮะก็คงต้องผ่านทางภาควิชาอะไรต่างๆนะอันนี้ก็ยินดีด้วยก็อยากให้ทำกิจกรรมแบบนี้ต่อไป
ครับก็ต้องขอบคุณท่านคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มากนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรสำราญมีแจ้งนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
กี่วันเนี่ย
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาถามความรู้สึกนะครับบรรยากาศนะครับภายในงานนี้แล้วก็ จะให้ พี่เขานะครับพูดถึงแนวคิดนะครับแล้วก็ความคิดข้อคิดนะครับที่อยากจะบอกถึงท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพี่เขาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่เขาลองพูดนะครับ เกี่ยวกับบรรยากาศภายในงานนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ มีความรู้สึกยังไงต่องานนี้นะครับ
ครับก็ ในงานภาพถ่ายนะครับก็คือภาพถ่ายแต่ละรูปอ่ะ ก็อย่างว่านะครับภาพถ่ายมันเป็นการบอกเล่าเรื่องราว ภาพหนึ่งภาพอาจจะบอกมีความหมายนับเป็นพันพันความหมายอะครับก็อย่างงานนี้เป็นการจัดแสดงภาพถ่ายก็มีเกี่ยวกับในหัวข้อต่างๆก็มีจังหวะชีวิตมั่งมีสังคมดิจิทัล มีเรื่องหัวข้อของความแตกต่างวิถีชีวิตพิษณุโลก มันก็เป็นมุมต่างๆที่ คนบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแล้วก็ได้ จัดแสดงเพื่อให้ มีผู้คนต่างๆเข้ามาเห็นเนาะเออก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าสมัยนี้ การบันทึก เรื่องราวผ่านรูปถ่ายอะไรเงี้ยมันทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น ทำให้ ถ่ายทอดสิ่งที่สวยงามถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้คน สังคมได้เห็นกันมากขึ้นนะครับ โอเค
ครับก็สุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้ พี่นะครับช่วยฝากข้อคิดถึงท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาร่วมงานหน่อยนะครับ
ข้อคิดก็คือ สังคมยุคปัจจุบันเนาะ ก็อย่างถ้าอย่างหัวข้อเรื่องสังคมดิจิตอลเงี้ย ก็อยากฝากข้อคิดถึงว่าการ ยังไงเดียการพูดคุยกันการมีปฏิสัมพันธ์กันอะไรอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ นึกไม่ออกอะก็แบบ ยังไงอะ
แบบอยากจะให้ฝึกพัฒนาฝีมืออะไรประมาณนี้ในการถ่ายภาพบ้าง
อ๋อ ก็อย่างถ้าเกิดผู้ที่สนใจเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยครับ ก็อาจจะศึกษาดูจากรูปถ่ายทั้งหมดในงานนี้อาจจะนำไปช่วยเรื่องของการถ่ายภาพของเราได้แล้วก็ อยากให้ดูลึกลงไป ในรูปภาพแต่ละรูปเนี่ยครับว่ามันมีความหมายอะไร มีความหมายลงไปว่าเราต้องภาพแต่ละภาพมันมีความหมายต่างๆกันก็ดูว่าภาพนี้มันสื่อถึงอะไร มันมี story เรื่องราวยังไงก็อยากให้ฝากถึงดูเรื่องณจุดๆนี้ด้วยครับ ครับ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับพี่ออกนะครับ เราจะมาถามพี่ออกนะครับว่าบรรยากาศภายในงานของเราเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อยากจะให้พี่ออกนะครับช่วยฝากนะครับข้อคิดไปถึงท่านผู้ชมนะครับแล้วก็คนที่เข้าร่วมงานนะครับครับขอเชิญครับ
บรรยากาศทั่วไปนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะฮะลมพัดเย็นดี <laughs> นะฮะ ภาพที่ติดนะครับ ผมชอบนะหลาย ๆ รูปนะครับ ที่น้องๆมาทำนิทรรศการแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะฮะแล้วก็ให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ บุคคลภายนอกนะครับ หรือบุคคลทั่วไปที่จะเข้ามา มาชมผลงานนะครับ ก็แวะมาเยี่ยมชมผลงานได้นะครับ แล้วก็ น้องๆหลาย ๆ คนนะครับที่ดูอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามนะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะฮะหาเวลาถ่ายรูปเราได้ท่องเที่ยวด้วยนะครับ ได้เก็บความทรงจำนะครับกับภาพนะครับ ที่เราไปเที่ยวที่ไหนก็ตามนะครับ มันเป็นสิ่งที่สามารถอยู่กับเราได้ไปตลอดชีวิต นะครับ ไม่ว่าอนาคตหรือปัจจุบันนะครับ อนาคตอาจจะมีบางสิ่งที่เรา ไม่หลงเหลืออยู่แล้วนะครับ แต่มันยังมีอยู่ในภาพที่เราถ่ายไว้ให้คนรุ่นหลานได้ดูนะครับผมโอเคครับเราฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอบคุณพี่ออกมากนะครับขอบคุณครับ
Love Countdown 恋をしているといつも切なくて伝えきれない思いだけ溢れていくよ。風に乗せたら空に溶けて揺れる消えそうなピンクのハート。恋をしています。そんな気持ちだけ伝えたくて少しだけ素直になった。弾む未来に願いを込めて恋に向かってカウントダウン。 Love me, love me.
One, two, three, four, five. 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 ジャンプして One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. 恋のカウントダウン。 One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five.
นะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับ ออมนะครับประธานโครงการสุดสวยของเรานั่นเองนะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์ออมกันนะครับว่าออมเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับงานนี้นะครับตั้งแต่เอาแบบตั้งแต่เริ่มงานกันมาเลยนะครับแบบตั้งแต่เตรียมงานเตรียมอะไรนะครับจนถึงวันนี้เลยนะครับแล้วก็ให้พูดถึงบรรยากาศภายในงานนะครับแล้วก็อยากจะให้ออมนะครับช่วยให้ข้อคิดนะครับ ให้กับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ภายในงานนี้ครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ความรู้สึก ดำเนินการเลยนะคะ ก็เหนื่อยมากค่ะ คิดว่ามันจะไม่ออกมาเป็นอย่างนี้ แต่สุดท้ายมันก็ออกมาดีค่ะ เพราะว่า ความสามัคคีของเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ อะไรอีกนะคะ
บรรยากาศภายในงาน
บรรยากาศภายในงานนะคะ ตอนนี้ก็คึกคืนดีค่ะ มีคนทยอยมาดูภาพเรื่อยๆค่ะ คนก็ชื่นชอบผลงานนะคะ แบบภาพมันเยอะเนาะ เพื่อนๆก็ถ่ายภาพสวยเยอะ เขาก็ดูมันเพลินดีค่ะ ข้อคิดนะคะสำหรับการถ่ายภาพนะคะ มุมมองดีค่ะ มุมมองดีอะไรดีอะโอ๊ยคิดไม่ได้ คิดไม่ทัน
มุมมองดีนะครับอยากให้เพื่อนๆฝึกเทคนิคอะไรไหม
ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ พัฒนาฝีมือกันต่อไปนะคะ เผื่อว่าเราอ่ะจะได้ส่งภาพของเราไปประกวดในเวทีที่ใหญ่กว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับออมมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของ
ใช่
<laughs> สุทธินันท์นะครับ เป็นรูปของออมนะครับกำลังจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ภาพของออมเองนะ
นะครับ อันที่จริงอ่ะออมเป็นคนที่ผอมนะครับ แต่เจอภาพนี้เข้าไปออมอ้วนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ